อ่าสวัสดีฮะ วันนี้ผมอยู่ในเกมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ฮะ อันนี้มันจะเป็นให้เลือกนะ ถ้าเกิดคุณกดเลขหนึ่งมันจะเลือกทีมน้ำเงินนะ แต่ถ้าเกิดคุณกดเลขสองจะเลือกทีม ทีมสีเขียวนะ ผมกดเลขหนึ่งฮะ แล้วมันจะมีให้เลือกปืนนะ กดหนึ่ง snipe ฮะสองปืนกลนะสามก็ shotgun นะฮะ ไปเลยฮะ ผมขอเล่น snipe ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ทีมน้ำเงินนะ เกมนี้เหมือนไหมครับนะฮะ สามารถวางบล็อกอะไรได้นะ แต่บล็อกมีจำนวนจำกัดนะ ผมจะขอเล่นให้ดูนะ แบบบู๊เดี่ยวเลยนะ เกมนี้ snipe ดีก็คือ ถ้าเกิดเรายิงจังหัวมันมันจะ ถ้าเกิดเรายิง headshot เรามันก็จะตายพอดีนะ ก็เปรียบเสมือนว่าปืนนี้แรงนะ ผมถึงชอบใช้ เกมนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ก็แค่เล่นเล่นเล่นวางบล็อกยิงกันยิงกันนะแค่นี้ฮะ โอ้ตอนนี้ผมอยู่ในดงระเบิดนะ ตกน้ำด้วยฮะ เกมนี้ขุดได้เหมือนกันนะ นะ ใช้อันนี้นะอ๋อ ถ้าเกิดเกมนี้จะเปลี่ยนปืน ก็ต้องกดสไอนะฮะ กดไอ้ตรงที่มันใกล้ๆชิปนะฮะตัวตัวนี้นะฮะนะตัวนี้นะฮะตัวนี้นะที่เป็นจุดไข่ปลานะฮะเล่นกันต่อเลยไม่ว่าลีลาแล้วฮะผมจะเกมนี้ผมเพื่อนมันให้แคทนะฮะให้รีวิวนะผมก็เลยเอามารีวิว เพื่อนๆจะได้ดูกันฮะแบ่งแบ่งแบ่งอะ headshot ไปแล้วอะโอ้ยอยู่อยู่ในดงปืนนะอู้อะนะผมขอเลือก shotgun นะมันแรงเหมือนกันแต่แค่มันส่องไกลไม่ได้ฮะไปเลยนะ shotgun ดีดหน่อยฮะแต่ยิงทีเดียวด้องนะคงระเบิดไปแล้วเอาน้อยหนาไปกินไม่ใช่นะไม่เหมือน เอส เอฟ นะอ๋อ shotgun ซูมได้ด้วยฮะโอ้โหทีเดียวด้องนะ headshot นะฮะเฮ้อ snipe ล่ออีกแล้วนะ ฮะ ผมจะขอเล่นแบบเทพๆแล้วนะ ไปดูกัน เออ พักนี้น่าจะจบไวหน่อยนะ ไม่รู้เป็นไรฮะ ขี้เกียจแคทนะ ฮะ เราไปลุยกันเลย คว้างระเบิดแล้ว คว้างระเบิดแล้ว บังเลยเนี่ย อันนี้คืออะไรฮะ เกมนี้ก็อย่างที่บอกฮะ ผมเพิ่งเล่นนะ ไม่เห็นมีอะไรมากมายอะ คว้างระเบิดแล้ว ผมอาจจะดูเกรียนเกรียนหน่อยฮะ อืม เออ ผมยังไม่เคยแดกใครได้สักตัวนะ ฮะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ฮะ ผมจะพาเล่นต่อเลยฮะ เล่นแบบประกาศอย่างผมนะ ไม่มีใครเทียบฝีมือได้ความกากไม่ใช่นะฮะ ผมจะเล่นแบบเทพๆแล้วนะฮะ ไปดูกัน ยูฮู วางบล็อกมวย เลือกสียังไงนะ ไม่รู้นะ โอ้ ดงที่อะไรกันเนี่ย โอ้โหเพื่อ มันนี่มันดงอะไร ทำไม ไม่ เล่นกันไหนแล้วกัน เอา อ่ะผมลืมบอกไปอีกอย่างฮะ ถ้าเกิดคุณกดสไอแล้วอีจุดชายฟ้า ถ้าเกิดคุณยังอยู่ แบบคุณยังเดินได้อยู่ มีชีวิตอย่างเงี้ย แล้วคุณกดเปลี่ยนนะ มันจะตายนะฮะ คลิปต่อไปผมจะ แนะนำเกม Terraria ฮะ เป็นเกมเหมือน Minecraft อะฮะ แค่มันเป็น สอง ดี เรียกง่ายๆก็คือ Minecraft สอง ดี นะฮะ เราไม่มัวพร่ำพูดพร่ำเพรื่อฮะ เราลุยกันต่อนะฮะ เพื่อความล็อกนะฮะ ก็กูล็อกอะ ไม่ ไม่ ไม่ฮะ เราไม่ล็อก เราต้องให้ชนะก่อนฮะ แบง แบง headshot ฮะ นะ เป็นศัตรู อืม เจ๋งฮะ ผมเบื่อไอ้คนเล่นกลเนี่ย มันเล่น มันชอบรัวฮะ อะไรฮะ ฮะ เกมนี้ เนี่ยยิงฮะ แบง แบง headshot ไปนะฮะ ผมจะเข้าไปแล้วนะฮะ ก่อนเข้าไปเราถือนี่มาเราพูดว่ายาลานิกา ยาลานิกา เจอพวกมันแล้วไอ้เหี้ยนี่แบงฮะ เออไม่ ไอ้นี่มันก็นั่งส่องนะฮะ ไม่เป็นไร ฮะ ไปฮะ เราพังอันนี้ ได้ด้วย มันสร้างมาไว้ทำไมผมยังไม่รู้ฮะ สร้างไว้เพื่อ เพื่ออะไรไม่รู้มันนะ ไปลุยกันต่อเลยไปไป go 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 เห็นแล้วเห็นแล้ว หยิบอันนี้ขึ้นมา หยิบอันนี้ขึ้นมา แล้วพูดว่าอย่าเลยนะกา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมจะขอตั้งฐานแล้วนะโอ้ เห็นแล้ว ใจเย็น เกมนี้ใจเย็นๆนะฮะ แบ่งฮะ พอกินฟักกินเองนะ ผมไม่ไหวฮะ พูดดีว่ะเฮ้ยพูดว่าอย่าละไนกาอย่าละไนกา ตีตีตี ตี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  เอ้ยเอ้ย มันจะเห็นแล้วอะ แบง headshot นะ แบง แบง เกมนี้เอฟเฟกต์อะไรไม่ค่อยจะดีนะ ก็เป็นแค่เกมธรรมดานะ ก็ เหมือนไมน์คราฟนะที่ว่า จะบุกเลยไหม ท่านผู้ชม แบ่ง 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 แบ่งเออ จะยิง headshot ไม่ คันตีนนะฮะ ลืมต่อเลย นะ นี่ผมก็คงอัพมาได้หลายนาทีนะ ผมก็จะขอจบ การรีวิวแค่นี้นะเอ้ยจบไหมวะ น่าจะไม่ ไม่ดีกว่า ผม ขอรีวิวต่อนะ รีวิวแค่แป๊บเดียวเองนะ ไปฮะรอ headshot แล้วเราก็หนีไปฮะ แบงฮะ ฮะมันอยู่ข้างบนขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ฮะได้ด้วยฮะโอ้เจ๋ง เทพฮะคนเทพก็อย่างเงี้ย โอเค จะจบแล้วนะฮะ โอเคฮะผมขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ